ครับ ปลาทองหัวสิงในงานประมงน้อมเกล้านะครับ ตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้ย
Testa, quello lì.
ตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้ย ดุกดิกดุกดิก ปลาทองนี่ถ้าเลี้ยงในตู้กลมๆเนี่ยมันจะน่ารักมาก แต่อันนี้ก็สวยครับ <coughs> ปลาทองหัวสิงนะครับหรือว่าปลาทองหัวสิงโตนะครับเป็นปลาน้ำจืดที่สวยงามมาก มีรูปร่างแตกต่างกันไปตามพันธุ์นะ แต่ปลาทองพันธุ์หัวสิงเนี่ยถือกันว่าเป็นราชาแห่งปลาทอง เอ่อของเขาเนี่ยก็จะโดดเด่นด้วยวุ้นเหนือริมฝีปากนะครับ ที่มองดูคล้ายเขี้ยวของสิงห์รูปปั้น รูปร่างนะครับก็จะบึกบึนล่ำสันนะครับลีลาการว่ายน้ำเนี่ยจะดูกระฉับกระเฉงแล้วก็มีพลังนะครับ ปลาทองหัวสิงห์จีนนะครับมีลักษณะเด่นคือ ตัวค่อนข้างสั้นกลมนะครับ หัววุ้นฟูก้อนใหญ่เมื่อเทียบกับขนาดตัว ส่วนปลาทองหัวสิงห์ญี่ปุ่นนะครับมีลักษณะเด่นคือมีลำตัวสั้นและโค้งมน ส่วนหัวมีวุ้นเนื้อละเอียด วุ้นแบ่งเป็นสามส่วนก็คือ ส่วนหัวกระพุ้งแก้มแล้วก็เหนือริมฝีปาก ส่วนปลาทองหัวสิงห์ลูกผสมนะครับเพาะพันธุ์ขึ้นในประเทศไทยนะครับนำเอาจุดเด่นของ สองสายพันธุ์ทั้งต้นนะครับมารวมกัน ลักษณะเด่นก็คือ วุ้นบนหัวมีขนาดปานกลางไม่ใหญ่เท่ากับ ปลาทองหัวสิงห์จีนครับ แต่ใหญ่กว่าสิงห์ญี่ปุ่น วุ้นเป็นก้อนฟูเนื้อละเอียด ตัวนี้แตกฝูงครับตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้ย
เนี่ยปลาทองห้อยถอดตัวเท่านี้เนี่ยตัวเท่าตัวเท่า
ตุ่ม